ในลำดับต่อไปจะเป็นการบินเครื่องร่อนชนิดเหวี่ยง เช่นกันนะครับลักษณะของ เป็น delta wing แล้วก็มีหางออกมาอีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมีความคล่องแคล่วในด้านสมรรถนะไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะชุดพวงหางนั้น rudder ค่อนข้างใหญ่นะครับในส่วนของ elevator ก็ใหญ่นะครับ โอ้เหวี่ยงจริงๆโอ้มันไปอย่างนี้เองครับใช้เหวี่ยง ขอให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่ากำลังเครื่องยนต์ที่เกิดขึ้นก็คือ เกิดจากการเหวี่ยงขึ้นไปด้วยโมเมนตัมนะครับที่มี ตัวมวลและก็ตัวความเร็วนะครับเดียวกันนั้นปีกค่อนข้างใหญ่นะครับ อากาศนั้นจะช่วยเป็นแรงพยุงได้อย่างดีนะครับเป็นเหมือนเครื่องร่อน นะครับไม่มีเครื่องยนต์ซึ่งลักษณะนี้ใน อดีตนั้นเคยมีนะครับสงครามโลกเรา ลากเครื่องบิน ขนกำลังพลไปที่หมายโดยที่ไม่มีกำลังเครื่องยนต์เพื่อที่จะไม่ให้ข้าศึกจับได้ ไม่ให้เรดาร์ของข้าศึกตรวจจับได้นะครับก็คือ ล่อนลงสู่แนวหลังข้าศึกแล้วก็เคลื่อนย้ายกำลังพลเข้าตีที่หมายนะครับ เป็นยุทธวิธีที่ใช้มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง ก็ถือว่าเป็นการเล่นอีกแบบที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่นะครับใช้ แรงยกและความสมดุลของทางด้านปีกและหางในการที่จะยกตัว จริงๆถ้าเขามีกระแสลมแรงๆนั้นสามารถที่จะ ลอยกินลมได้เหมือนว่าวนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับแค่กำลังเหวี่ยงเพียงแค่นี้เขาสามารถที่จะลอยลำอยู่ในอากาศได้ค่อนข้างนาน นะครับเครื่องบินที่มีปีกใหญ่นะครับก็คือจะสามารถที่จะเกาะอากาศได้นานนะครับและถ้า ความหนาคุ้มของปีกที่ ยิ่งหนาเท่าไหร่ก็จะเกิดแรงต้าน แต่นี่ปีกของเขาบางเฉียบเลยเพราะฉะนั้นแรงต้านที่เกิดขึ้นจากการ เคลื่อนไหวที่มีความเร็วที่เรียกว่า induced drag แทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถือว่าเป็น drag ที่เกิดขึ้นได้ต่ำมาก ก็เป็นของเล่นของผู้ใหญ่นะฮะก็คือแทนที่จะพับกระดาษแล้วก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ให้เครื่องบินร่อนลงมาตกสู่พื้นนั้น กลายเป็นเครื่องเล่นของผู้ใหญ่ที่ สาธิตได้เห็นว่าใครออกแบบเครื่องบินได้ดีร่อนได้นานใครมีกำลังข้อเหวี่ยงข้อมือที่เหวี่ยงให้เกิด ความเร็วพุ่งไปข้างหน้าได้นานเท่าไหร่ก็สามารถที่จะทำท่าทางนะครับได้มากขึ้นโดยเฉพาะถ้ามีลมที่มีแรงยกในการถ้าลมแรงกว่านี้เขาจะอยู่บนอากาศได้นานกว่านี้นะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ น่าประทับใจมากนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ การแสดง เครื่องบินร่อนชนิดเหวี่ยงนะครับ ในนี้เขาเรียกว่า mini metal นะครับผลิตในประเทศไทยนี่เองนะครับ ความกว้างของปีกประมาณ 1 เมตรนะครับ น้ำหนักพร้อมบินประมาณ 200 กรัมถือว่าเบามากนะครับ เป็น โฟมและไฟเบอร์กลาสพร้อมกับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับซึ่งเป็น วัสดุชนิดใหม่นะครับ